เอาละฮะในวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ3 map สุดหลอนของ Roblox นั่นเองฮะซึ่งผมได้ไปลองเล่นด้วยตัวเองมาแล้วก็เรียกได้ว่าทั้งหลอนทั้งน่ากลัวสุดๆไปเลยแหละครับแล้วผมจะขอขึ้นคำเตือนตัวโตๆไว้ก่อนเลยว่าทั้ง3 map มีฉากที่อาจทำให้เพื่อนๆตกใจมากๆเดี๋ยวก่อนที่ผมจะเข้าผมจะขึ้นคำเตือนไว้ก่อนเลยถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยฮะเกมแรกจะมีชื่อว่า Punch Button Tower ซึ่งผมขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าเกมนี้หลอนได้ใจมากพอเราเข้ามาใน map แล้วให้เพื่อนๆสังเกตโหลสีแดงที่มีไอเทมอยู่ฮะก็ให้เดินเลี้ยวไปทางซ้ายมันจะมีกำแพงที่เราสามารถทะลุเข้าไปได้พอเราเดินเข้าไปแล้วมันจะมีทางเดินที่สามารถหายไปได้และจุดพักสีชมพูทั้ง2จุดอยู่ใช่ไหมล่ะฮะก็ให้เพื่อนๆกระโดดไปเหยียบจุดพักแรกแล้วลองเดินทะลุออกไปจากแผ่นนั้นฮะก็จะพบว่ามันมีพื้นล่องหนอยู่ก็ให้เราเดินไปเรื่อยๆจนมันวาร์ปเราไปที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งในห้องนั้นมันจะเต็มไปด้วยดวงตาที่เรียกได้ว่าน่าขนลุกมากๆอยู่เต็มห้องเลยครับมุมหนึ่งของห้องเราจะเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ยืนมองเราอยู่ด้วยแต่พอเข้าไปใกล้ๆก็จะมีคำว่า Error 403 ขึ้นมาที่หน้าจอซึ่งเสียงของมันจะดังมากๆจนทำผมตกใจเลย แล้วเราจะไปอยู่อีกที่หนึ่งฮะพอเราเข้ามามันจะเป็นแมปมืดๆในระหว่างที่ผมสำรวจอยู่มันก็มี pop-up หนึ่งเด้งขึ้นมาใช่ครับไอตัวที่เราเจอมันชื่อว่าบ๊อบนั่นเองฮะมันก็ได้ส่งคำขอมาด้วยซึ่งผมก็ไม่กล้ากดฮะแต่ดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากๆในระหว่างที่ผมกำลังเดินสำรวจห้องอยู่ก็ไปเจอกับคำว่า Error 666 ซึ่งเลข666มันเป็นเลขของซาตานอยู่แล้วใช่ไหมล่ะฮะและตรงนั้นมันก็มีร่างที่ไร้หัวและขาข้างขวานอนอยู่แถมยังมีน้ำแดงอยู่ด้วยฮะแล้วผมก็กลับไปสำรวจห้องอีกครั้งอยู่ดีๆมันก็มีเสียงดังตึ้งพร้อมกับผมที่โดนเตะออกจากห้องไปฮะ เสียงมันดังมากจนใจผมนี่แทบจะวายเลยเลยครับแถมในนั้นยังมีคำว่า Cat Tales ครับคุณจะเสียใจกับเรื่องนี้ดูท่าผมจะเผลอทำอะไรให้เจ้าบ๊อบเสียใจซะอย่างนั้นแล้วผมก็กลับมาอีกครั้งและในครั้งนี้ผมก็จะกดตอบรับคำขอของบ๊อบไปนะผมก็ไปเดินเล่นรอจนกว่าจะมี pop-up ขึ้นมารอแค่แป๊บเดียวเท่านั้นในรอบนี้ผมกดทันแล้วแต่กลายเป็นว่าพอผมกดตกลงไปก็มีคำเตือนขึ้นมาว่าคุณพบข้อผิดพลาดลูกสีดำปรากฏขึ้นรหัสข้อผิดพลาด666พอกดปุ่มข้างล่างไปมันก็พาผมวาร์ปมาอยู่ที่ที่หนึ่งที่ในตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวในห้องนี้ซะอย่างนั้นแต่ที่เปลี่ยนไปเลยก็คือมันมีข้อความสีแดงขึ้นมาด้วยฮะข้อความแรกก็คือบ๊อบกำลังมาหาคุณข้อความที่2ช่วยฉันทีในตอนที่ผมกำลังเดินไปจุดที่3ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆตรง Error 666มันจะมีสิ่งมีชีวิตสีดำยืนอยู่ฮะใช่ครับผมไม่เห็นและเดินผ่านมันไปเลยพอเดินมาจุดที่3ก็มีข้อความว่าบ๊อบอยู่ที่นี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยแหละครับแล้วผมก็เดินสำรวจต่อไปอีกจนผมเดินกลับมาในจุด Error 666ที่ผมเพิ่งเห็นหุ่นสีดำก็ลองเดินเข้าไปใกล้ๆแต่กลายเป็นว่ามันกลับหายไปเพราะก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาครับ เราไปกันต่อที่รอบที่ 3 ครับ โดยครั้งนี้ผมจะลองไม่รับเพื่อนบ๊อบดู พอ pop-up มันเด้งขึ้นมา ผมก็กดปฏิเสธไปทันที แล้วก็ลองเดินเล่นสักพัก ใช่ฮะ ผมก็โดนเตะออกจากเกมไปอีกรอบ ซึ่งในข้อความนั้นมันก็ได้มีคำว่าทำไมจากบ๊อบอยู่ด้วยครับ แล้วผมก็ออกมาอยู่ที่หน้าเกมเลย ดูท่าบ๊อบจะอยากมีเพื่อนจริงๆนะเนี่ย มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ในตอนที่ผมจะกดออกจากเกม เพื่อที่จะไปเกมต่อไป แต่กลายเป็นว่ามันไม่ยอมให้ผมออกไป ไม่ว่าผมจะกดออกเท่าไหร่ก็กลับมาอยู่ที่นี่อยู่ดีฮะ และสุดท้ายที่ผมได้ลองตอบรับคำขอของบ๊อบไป ในรอบนี้ผมก็ได้ลองเดินสำรวจ map ต่อ หลังจากที่โดน warp มาปกติครับ แต่ว่ารอบนี้มันกลับมีบางอย่างที่แปลกไป นั่นก็คือในตอนที่ผมเดินมาที่คำว่าช่วยฉันที อยู่ดีๆอวตารของผมมันก็มีคำว่าจุดๆๆขึ้นมาครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปกดทำอะไรเลยนะ ในระหว่างที่ผมกำลังกดดูแชท อยู่ดีๆมันก็กลายเป็นแสงสีแดงไปทั่วทั้ง map เลยฮะ แถมยังมีเสียงเพลงประหลาดดังขึ้นมาอีกด้วย ซึ่งมันก็อยู่อย่างนั้นไปสักพัก ก่อนที่จะหายกลายมาเป็นปกติครับทิ้งให้ผมยืนงงอยู่อย่างนั้นเลย
แต่ก่อนที่จะไป map ถัดไปสปอนเซอร์ที่ผมอยากได้มากที่สุดก็เข้าแล้วครับเพื่อนๆ
คุณกำลังประสบปัญหาเรื่องขนอยู่ใช่ไหม ลองมาฟังทางออกจากแมวส้มขนหนาอย่างผมดูสิ นี่เลย KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชาย หรือไม่ต้องน้องชายก็ได้ ใช้แล้วไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอ โล่งสบาย และช่วยลดกลิ่นอับ ตัวของใบมีดทำมาจากเซรามิก ไม่ดึงขน แถมไม่ขึ้นสนิมอีกด้วย ตัวเครื่องมี SafeTech ทำให้ไม่บาด ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นขนแขนขนขา หรือเอาไปโกนหนวดก็ยังได้ ตัวเครื่องกันน้ำ และมีประกัน 1 ปี และถ้าใครต้องการความหอมสดชื่น ก็นี่เลย KAÏ Cleanser ใช้ทำความสะอาดน้องชาย มี 2 กลิ่นให้เลือกใช้ โดยจะเป็นกลิ่น Refreshing Cool และ Relaxing Warm บอกเลยว่าหอมมากๆ ใช้แล้วสบายไข่ไร้กลิ่นอับ แถมลดการสะสมของแบคทีเรีย ต่างจากสบู่ทั่วไป เพราะมีค่า pH ที่ balance สำหรับจุดซ่อนเร้น ล้างได้ยันข้างในใช้ได้ทุกวัน แถมยังผ่านการรับรองโดยแพทย์ผิวหนังด้วยนะ โดยวันที่ 10 เดือน 10 นี้ จะเป็นการลดราคาครั้งใหญ่ ตัวเครื่อง KAÏ Grooming ลดราคาเหลือเพียง 1,491 บาทเท่านั้น ส่วนตัวของ KAÏ Cleanser ก็ได้ลดราคาเหลือเพียง 187 บาท ย้ำว่าราคานี้มีตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 ตุลาคมเท่านั้นนะ คำเตือน ระวังของปลอม ทางร้านค้าไม่มีตัวแทนจำหน่าย อยากได้ของแท้ ต้องกดลิงก์ใต้คลิปเท่านั้น มาใส่ใจดูแลขนของน้องชายไปด้วยกัน กับ KAÏ Grooming เราไปต่อกันแบบที่ 2 ฮะ จะมีชื่อว่า
Soak Tower.
ผมก็ขอบอกก่อนเลยว่าถึงจะน่ากลัวน้อยมากที่สุด แต่กว่าที่ผมจะผ่านด่านไปได้ ก็เรียกได้ว่ายากมากๆครับ โดยเกมนี้เพื่อนๆ จะต้องโดดข้ามบล็อกให้ผ่านให้ได้นั่นเอง ซึ่งก็น่าจะมีใครที่เคยเล่นมาก่อนแล้ว แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเกมนี้มันได้มีปริศนาซ่อนเอาไว้อยู่ด้วยครับ ในตอนที่เพื่อนๆได้กระโดดผ่านเข้ามา หากเราสังเกตดูดีๆ เราจะเห็นข้อความหนึ่งที่เขียนเอาไว้ข้างบนว่า Help me get out หรือที่แปลไทยว่าช่วยฉันออกไปที และถ้าเพื่อนๆเดินไปอีกหน่อย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดแรกฮะ ลองมองไปที่ใต้ฐาน มันจะมีอีกคำครับที่บอกว่า I kill Orange Girl พอมาแปลเป็นไทยก็จะได้คำว่าฉันได้ฆ่าผู้หญิงส้มไปแล้ว ซึ่งมันก็อาจจะหมายถึงผู้หญิงผมส้มก็ได้นะครับพออ่านมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกแปลกมากๆก่อนที่เราจะไปที่จุดที่ 3 ผมขอสารภาพเลยว่า ผมไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้สักทีเลยครับ ซึ่งผมก็ได้ร่วงลงไปไม่ต่ำกว่า100รอบได้ฮะ ผมนี่คืออย่างท้อจนสุดท้าย ผมก็ตัดสินใจเปิดดูคลิปของคนอื่นครับ ใช่ครับ นั่นคือช่อง Sock RBLX ซึ่งในคลิปนั้น เขาได้ไปถึงจุดที่ 3 มันจะมีคำว่า Click me to help me Orange Girl หรือแปลเป็นไทยก็คือ คลิกฉันเพื่อช่วยฉัน สาวส้ม ใช่ครับ พอหลังจากกดคำนั้นไป เขาก็จะถูกวาร์ปไปที่ที่หนึ่งบรรยากาศรอบๆก็จะเปลี่ยนไปทันที กลายเป็นห้องสี่เหลี่ยมที่ทางตรงไปยาวมากๆ แถมยังมีเสียงเหมือนเสียงอะไรบางอย่างที่กรีดร้องอยู่ พอเขาเข้าไปคุยกับสาวผมชมพูชุดส้ม เธอก็จะบอกว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ คุณอยู่ในท้องของอินซ็อก เขาเป็นแวมไพร์เขากินพวกเรา เขาเอาเลือดของพวกเราไปดื่ม ใช่ นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำไมฉันถึงไม่ปรากฏในคลิปของอินซ็อกเมื่อเร็วๆนี้ ไม่หรอก โรซาลีนาเด็กผู้หญิงสีชมพู เด็กผู้หญิงสีฟ้า พวกเธอหายไปหมดแล้วเหมือนกัน พอเธอพูดถึงสาวฟ้า เราก็จะพบว่าเธอนอนจมน้ำสีแดงอยู่ด้วย คาดว่าเธอไม่น่ารอดแล้ว และใช่ครับ เรามาโผล่อยู่ในท้องของแวมไพร์นั่นเอง ก่อนที่เขาจะเริ่มเดินสำรวจ ก็พบว่ามี Roblox นอนกันเกลื่อนพื้นเลยฮะ แต่อยู่ๆก็ได้มี jump scare หลอกพี่แกจนได้ ซึ่งผมที่ดูอยู่ก็ตกใจเหมือนกัน และเขาก็ออกเดินทางอีกครั้งพอมาดูคนที่นอนอยู่ที่พื้น ก็พบว่ามีทั้งโรซาลีนาที่สาวผมชมพูก่อนหน้าได้พูดถึงกับเบคอนด้วยฮะ แต่ที่แปลกเลยก็คือทำไมบนตัวของเบคอนมันมีมีดปักอยู่ด้วยนะสิ ก่อนที่เขาจะเดินไปหาคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างกำแพงครับ ถ้าเรามองจากไกลๆพอเข้าไปใกล้ๆเธอจะพูดว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณ วิ่งหนี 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 พี่แกก็เลยออกตัววิ่งทันทีฮะ แต่กลายเป็นว่าตัวของเขามันกลับค่อยๆ จมลงไป ก่อนที่จะถูกเตะออกจากเกมนั่นเองฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นปริศนามากๆว่าในนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สำหรับเรื่องนี้แล้วถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ลองไปหาเล่นกันดูได้นะครับว่าเล่นไปแล้วมันเป็นยังไง เหมือนกับในคลิปของพี่แกไหม ก็เอามาเล่าให้ผมฟังได้นะ แล้วเราก็มาถึงแมปสุดท้ายครับ ผมขอรับประกันความหลอนแบบสุดๆไปเลย โดยเกมนี้มีชื่อว่า Pooh Hair Tower ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเกมไปเนี่ย ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆมาอ่านตรงคำอธิบายของเกมกันดูก่อนครับ มันก็ดูเป็นคำแนะนำปกติใช่ไหม ที่จะบอกว่าเกมนี้มันเป็นยังไงพร้อมกับคำท้าทายที่มันดูปกติของเกมมากๆ แต่ถ้าเราลองสังเกตมันดีๆ ก็จะพบว่ามันมีตัวอักษรบางตัว ที่กลายเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อย่างน่าสงสัยฮะ และจิตวิญญาณนักสืบของผมมันก็ได้ทำงานอีกครั้งพอผมไปรวบรวมคำตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้ออกมาเป็นคำว่า Wear my wig see my vision help โดยจะแปลเป็นไทยได้คำว่าสวมวิกของฉัน มองเห็นวิสัยทัศน์ของฉัน ช่วยด้วย เอาแล้วสิ การมีคำว่าช่วยด้วยมาแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกไม่ดีแบบสุดๆไปเลยเลยครับ แต่เอาเป็นว่าเราเข้าไปเล่นเกมกันก่อนดีกว่า โดยในจุดแรกที่เราจะไป ก็จะให้เพื่อนๆเดินออกมา แล้วเดินไปทางฝั่งของกระจกใส มายืนชิดมุม และหันมุมกล้องทะลุกำแพงไป มันก็จะมีข้อความสีดำขึ้นมาฮะ มันจะเป็นภาษาละติน จะแปลเป็นไทยได้ว่า สังหาร เส้นผม จุดจบ เอาละสิ นี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ แต่ในตอนนี้เรายังไม่รู้คำตอบหรอกครับ เพราะงั้นเราไปกันต่อกับจุดต่อไปเลยดีกว่า ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูป้ายตามจุดต่างๆกันดีกว่า โดยป้ายแรกก็จะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เราเข้ามาในเกมเลยครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นข้อความพร้อมสัญลักษณ์ของวงกลมกับสามเหลี่ยมซ้อนทับกันครับ และข้อความในภาพก็จะบอกว่า คุณเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ไหม ระวัง สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์อันตราย ถ้าเข้าไปใกล้มัน คุณจะถูกดึงเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง ซึ่งป้ายนี้ก็จะเป็นป้ายที่เตือนเรานั่นเองฮะ เราไปต่อกันที่ป้ายต่อไป เรียกได้ว่าเป็นป้ายที่เราจะเห็นมันติดอยู่ทั่วไปนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นป้ายตามหาคนหายที่จะบอกว่า ประกาศคนหาย คุณเคยเห็นดีว่านี้หรือไม่ คริสตัล ชื่อคริสตัล ดีวอเลส สัญชาติฟลอปโทเปีย สูง 5 ฟุต 6 นิ้ว รูปร่างผอม ลักษณะ สวมหมวกคาวบอยสีชมพู แว่นกันแดดสีชมพู ลิปสติกสีชมพู เสื้อกล้ามลายสีชมพู กางเกงขาสั้นสีชมพู สวมเข็มขัดสีเหลือง และถุงมือสีขาว ครั้งสุดท้ายที่พบเห็นกำลังพูดคุยกับชายหน้าตาประหลาด ในสถานที่มืดที่ไม่รู้จัก ดูเหมือนโรงงานร้าง คำเตือน ให้วางสายทันที และโทรแจ้งตำรวจ ถ้าสายเงียบเกิน 15 วินาที ติดต่อ 404 040 4040 พอเห็นเลข 404 มันก็ทำให้ผมไปนึกถึงพวกคำอย่าง 404 not found error ทันทีเลยแหละครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด รู้สึกว่า NPC ของเกมนี้ที่ยืนรออยู่อีกฝั่ง เธอเองก็ชื่อคริสตัลเหมือนกันไม่ใช่หรอ แต่ที่แปลกก็คือ เสื้อผ้านั้นไม่ได้เหมือนกับในรูปโปสเตอร์คนหายเลย ผมได้ลองไปคุยกับเธอ เธอก็จะบอกแค่ว่าจะไม่อยู่สักพักนะ เพราะมีทำเกมใหม่อยู่ แต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเจฟ มายืนแทนที่ของเธอ หลังจากที่เราคุยกับเธอเสร็จ ก็เรียกได้ว่ามันทำให้ผมงงจริงๆ แต่จุดที่ผมอยากให้เพื่อนๆไปดูเลยก็คือตรงจุดนี้ครับ ในรอบนี้ผมจะพาไปด้วยพรมรุ้งของเรานะฮะ ถ้าให้ผมปีนขึ้นไปเอง ก็น่าจะไปไม่ถึงอย่างแน่นอน พอผมบินจนสามารถออกมาได้ ก็จะมีเหมือนแผ่นสีแดงที่ยื่นออกมาใช่ไหมเลยครับ นั่นคือจุดที่เราจะไปนั่นเอง และสัญลักษณ์มันจะเป็นแบบเดียวกันกับที่เราเห็นในป้ายเตือนตอนแรก ซึ่งพอผมบินเข้าไปใกล้ๆ มันก็ได้มีสิ่งที่ทำให้หัวใจของผมเกือบจะวายนั่นเลยก็คือ มันโผล่มาล้อมตัวผมถึง3ตัวเลยแถมยังมีเสียงประหลาดดังขึ้นมาอีกด้วย พอดูจากลักษณะแล้วมันก็คล้ายกับคริสตัลเลยเลยครับ แล้วเราจะถูกวาร์ปมาที่ map ใหม่ที่ชื่อว่าวิกครับ พอเข้ามาแล้วผมขอบอกเลยว่ามันโคตรน่าขนลุกสุดๆไปเลย เพราะทั้งห้องมันเต็มไปด้วยสีแดงกับสีดำที่เป็นใบหน้าประหลาดๆคล้ายกับตัวที่ล้อมเราไว้เมื่อกี้ ผมก็พยายามเดินสำรวจ ก็เรียกได้ว่าไม่พบอะไร แถมดูยากแบบสุดๆไปเลยครับ พอเดินเดินอยู่ ผมก็เจอข้อความปริศนาอยู่2ข้อความ ซึ่งมันจะเป็นภาษาอาหรับนั่นเองพอมาแปลเป็นไทยก็จะได้คำว่าเจ้าจะเน่าเปื่อยอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล และประโยคที่2ก็จะหมายความแบบเดียวกันเลยครับ แต่ที่น่าประหลาดเลยก็คือพอผมจะกดออกจากที่นี่ก็กลายเป็นว่าผมกลับมาอยู่ที่เดิมซะอย่างนั้น หรือที่บอกว่า เจ้าจะเน่าเปื่อยอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลจะเป็นเรื่องจริงแล้ว ต่อไปก็จะเป็นห้องเดิม แต่เพื่อนๆเดินชิดมาทางข้อความตัวใหญ่มุมซ้ายสุด ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆ จะเห็นว่ามันสามารถทะลุไปได้ครับ ยังไงเพื่อนๆก็เดินระวังระวังหน่อยนะ เพราะผมเดินเร็วไปหน่อยตกลงมาเลย พอเราเข้าไปที่ตรงนั้น ก็จะเห็นว่ามันเป็นที่มืดๆ ที่เรียกได้ว่าผมมองอะไรแทบไม่เห็นเลย แต่ก็พอสังเกตได้ว่ามันมีเหมือนเล็กๆ ที่ยื่นออกไป ผมเลยลองเดินไปดู ปัญหาคือมันมืดเกินไปนี่สิ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยด้วยซ้ำเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปเดินดูนะฮะ เราไปกันต่อกับที่ต่อไปดีกว่าฮะ นั่นก็คือจุดสูงสุดของแมปนี้นั่นเอง แน่นอนฮะรอบนี้ผมก็จะบินไปอยู่ดี พอเรามาถึงแล้วท่านเพื่อนสังเกตดูดีๆ ข้างๆถุงมือสีเหลือง มันกลับมีเครื่องหมายคำถามสีแดงอยู่ข้างๆด้วย ด้วยความสงสัย ผมก็เลยลองเข้าไปดูฮะ ก็พบว่าในนั้นกลับมีคริสตัลที่อยู่ในประกาศค้นหายืนอยู่ด้วย ผมเลยรีบเดินเข้าไปหาเธอทันที แต่ดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากๆเลย เพราะพอผมเดินเข้าไป มันกลับกลายเป็นพื้นหลังสีดำและตัวอักษรสีแดงก็ขึ้นมา ชื่อของเธอมันกลับกลายเป็นคริสตัลไลซ์ก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า นั่นมันตัวปลอม ฉันติดอยู่ อย่าไว้ใจเธอ เธอทำให้สิ่งที่ฉันสร้างกลายเป็นของต้องคำสาป ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีอะไรเลย ซึ่งในระหว่างนั้นเราก็ไม่สามารถขยับตัวได้เลยครับ ก่อนที่เราจะถูกเตะออกจากเกมไป มันก็จะมีข้อความว่าช่วยฉันด้วย ก็เรียกได้ว่ามันน่าขนลุกมากจริงๆครับ อีกหนึ่งจุดลับของแมปนี้ก็คือ ถ้าเราเดินไปที่ด้านหลังของป้ายสถิติ มันจะมีทางลัดที่เราสามารถทะลุไปได้ครับ และเราต้องผ่านบล็อกสีแดงไปให้ได้ด้วยนะฮะ ใช่ครับ ผมไม่รอดอีกแล้ว และสุดท้ายผมก็มาถึงครับ ก็จะมีไอเทมมือสีฟ้าให้เพื่อนๆได้เก็บฟรี แต่จุดหมายของเราคือข้างหลังนั้นครับ ผมก็ได้ปีนทะลุกำแพงนั้นไป และได้เจอกับห้องปริศนาที่มีรูปครอบครัวอยู่ด้วย ก็น่าจะเป็นพ่อแม่ลูก2คน ซึ่งทั้ง3คนก็ยิ้มสดใสมากๆ แต่ทำไมคนเล็กถึงมีสีหน้าบึ้งแบบนั้น บนโต๊ะก็จะมีกระดาษกับกรรไกรวางอยู่ด้วย กระดาษนั้นก็จะแปลได้ว่าไม่ใช่มือทุกคู่ที่ดึงเธอเข้ามาใกล้ จะหมายถึงการปกป้องเธอให้ปลอดภัย ซาร่า เอาล่ะครับ ใครคือซาร่ากันแน่ ในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ ต้องไปต่อกันฮะก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปที่รูปภาพ แล้วมันจะพาเราวาร์ปไปอีกที่ อีกแล้วฮะ เราจะเห็นเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่โดดๆแค่หลังเดียว พอเราเข้าไปบ้านก็จะมีแค่โต๊ะอยู่โต๊ะเดียว ที่ตั้งไว้อยู่ บนนั้นจะมีกระดาษ2แผ่นครับ แผ่นแรกจะบอกว่า พวกเขาบอกว่าแค่รูปเดียวเท่านั้น ให้พี่สาวเธอได้อยู่ในสปอตไลท์บ้าง 1 สัปดาห์ต่อมา สิ่งที่ฉันเห็นมีแค่บ่า ถูกตัดออกไป ถูกลืมเลือน มันไม่เคยเป็นแค่รูปเดียวเลย ส่วนแผ่นที่2ก็จะบอกว่า ฉันเกลียดเธอ รอยยิ้มของเธอ เสียงของเธอ การแสดงที่สมบูรณ์แบบของเธอ เธอเลือกเธอ แล้วลบฉันทิ้ง ดังนั้นฉันจึงลบเธอ สิ่งที่เหลืออยู่คือสิ่งที่ฉันสร้างขึ้น การเลียนแบบที่ห่อหุ้มอยู่ในผิวของเธอ เธอไม่มีวันแย่งสปอตไลท์ไปได้อีก ซาร่า พออ่านจบแล้ว ให้ผมเดานะฮะ เจ้าของกระดาษพวกนี้ก็คือคนที่ชื่อว่าซาร่าเขียน ถ้าเราดูจากในรูปแรก ก็จะเห็นว่ามีคนหนึ่งที่ทำหน้าบึ้งอยู่ คนคนนั้นก็คือซาร่านั่นเอง บางทีเนี่ยจะเป็นความน้อยใจของลูกคนสุดท้องก็ได้ พอไปนึกถึงอันก่อนหน้าที่เราไปเจอคริสตันยืนอยู่ แล้วบอกว่ามีคนเป็นตัวปลอม บางทีเนี่ยจะหมายความว่าคริสตันคือพี่สาวที่มักจะได้รับสปอตไลท์มาตลอด จนน้องสาวที่ชื่อว่าซาร่า เธอไม่โอเค จนต้องปลอมตัวเป็นพี่สาวเพื่อมาแทนที่เธอนั่นเองฮะ อันนี้ผมแค่ลองเดานะครับ และหลังจากนั้นให้เราเดินทะลุหน้าต่างมาฮะ ก็จะเห็นเป็นทางยาวๆ เข้าไปในหมอก ให้เราเดินไปตามทางเลย โดยในปลายทางนั้นมันก็จะมีวิกผมสีทองลอยอยู่ แต่ข้างใต้มันกลับมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอยู่ด้วย เอายังไงดีล่ะฮะ พอไปนึกถึงคำเตือนก็ทำให้ผมหวั่นใจมากๆ แต่ก็ยังลองเดินเข้าไปดู เราก็จะถูกวาร์ปไปยังอีกที่ที่ชื่อว่า Crystallize เราจะถูกวาร์ปมาอยู่ในที่ที่หนึ่งที่ทั้งมืดและน่าขนลุก บ้านที่เราเห็นก่อนหน้าได้ลุกเต็มไปด้วยไฟ พอเราเดินเข้าไปพร้อมกับเสียงประหลาดที่เพิ่มความน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เมื่อเข้าไปในบ้านแล้ว มันกลับมีตัวอักษรสีแดงอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็จะได้คำว่า ฉันหนีออกมาได้แล้ว แกจะต้องเสียใจ เจอกันที่หอคอยคริสตัล ซึ่งนี่มันก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นแล้วเลยครับ และถ้าเราเดินออกมาจากหน้าต่าง ก็จะเจอรูปครอบครัวรูปเดิม แต่ที่แตกต่างออกไปก็คือซาร่าไม่ได้อยู่ในรูปแล้วครับ ใต้รูปนั้นก็จะมีรหัสมอสอยู่ด้วย ผมก็ไปแกะมาแล้ว และได้เป็นคำว่า revenge หรือก็คือการล้างแค้นนั่นเอง พอผมคลิกไปที่รูป ผมก็ถูกเตะออกมาอีกแล้วครับ มาในจุดสุดท้ายของแมปนี้แล้วสำหรับผมผมว่าอันนี้มันน่าจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดที่สุดแล้วก็ได้ แน่นอน ผมก็ยังต้องไปด้วยพรมของผมอยู่ดีฮะ ให้เพื่อนๆขึ้นไปที่แมปที่อยู่บนสุด มันจะเป็นสีดำๆใช่ไหมล่ะครับ ให้หา question mark ตัวอักษรสีแดง แล้วเดินเข้าไปฮะ พอเราเดินเข้าไป มันจะเป็นห้องห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยภาษาอาหรับ ข้างบนมีโซ่ที่ขึ้นสนิมอยู่ สุดมุมห้องจะเป็นรูปของบ้าน3รูป และวิกสีทองที่วางอยู่บนแท่น ตรงพื้นก็ยังคงมีสัญลักษณ์นั้นอยู่ด้วยฮะ ก็ให้เพื่อนๆคลิกไปที่วิกผมนั้น มันจะทำให้เพื่อนๆได้วิกนั้นมาใส่ ผมที่กำลังยืนสวยอยู่ ก็ต้องถูกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งพร้อมกับข้อความภาษาละตินว่า ความอยากรู้อยากเห็นของเจ้าคือคำสาป เจ้าได้รับการเตือนแล้ว นั่นไง ผมโดนวาร์ปมาอีกแล้ว ในรอบนี้มุมกล้องจะเปลี่ยนเป็นภาพแบบ VSS ในตอนแรกเพื่อนๆก็จะงงว่าทำไมมันมืดใช่ไหมล่ะครับ คือตอนแรกผมไม่รู้ว่าไฟฉายมันอยู่ไหน จนตอนที่ผมบังเอิญเดินเจอคนอื่น ก็เพิ่งได้รู้ครับว่ามันอยู่ข้างล่างนี่เอง โดยในนั้นจะเป็นเหมือนเขาวงกตที่จะมีข้อความต่างๆอยู่ด้วย ผมจะแปลเท่าที่ผมหาเจอนะฮะ ทางออกอยู่ที่ไหน พร้อมกับโครงกระดูกที่นอนอยู่ พวกเขาไม่ยอมให้ฉันอยู่ในรูปกับพวกเขาเลย เธอได้หนีไปแล้ว พร้อมกับโซ่ที่วางอยู่ตรงนั้น พอหันมาอีกฝั่ง เราจะเจอกับวิกผมที่มีออร่าสีแดงด้วย ก่อนมันจะมีเวลานับถอยหลังขึ้นมา แต่อยู่ๆผมก็ถูกว้ามาอีกแล้วฮะ พร้อมกับข้อความว่า ขอโทษนะ โรงงานยังทำไม่เสร็จ ต้องอดใจรอ หรือรอจนกว่ามันจะถูกปล่อยออกมา กลายเป็นว่าผมถูกทิ้งไว้กลางทางอีกแล้วฮะ ยังไงก็ต้องรอในอนาคตกันอีกที และนี่คือทั้งหมดของ3ความลับสุดน่ากลัว ของแมปเกม Roblox ในส่วนของ Pool Hair Tower ผมคิดว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้แน่นอนฮะ แต่ผมยังไม่สามารถหาเจอได้ และคิดว่าแมปที่ซ่อนความลับหลอนๆ ก็น่าจะต้องมีอีกอย่างแน่นอน ไว้ถ้าผมเจอ ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า